พารับชมรถเข้ามาอีกหนึ่งคันค่ะ ตัวนี้จะเป็นตัว TOYOTA FORTUNER สองจุดสี่ ขับเคลื่อนสองล้อปี สองพันสิบเก้า พี่ค่ะ คันนี้ไมล์ หนึ่งแสนสามหมื่นแปดพัน โล เป็นรถปลดระวางจากหน่วยงานอีกแล้ว ใครที่สนใจหรือว่ากำลังมองหานะคะ รถ TOYOTA FORTUNER อยู่รถครอบครัว เจ็ด ที่นั่ง สามารถติดตามรายละเอียดได้ในคลิปเต็มค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกทุกท่านค่ะ จะเจอกันอีกแล้วนะคะ กับน้ำหนึ่งเพชรยนต์ รถครอบครัวมือสองคัดเกรด ก่อนอื่นเลย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe คุณจะได้ไม่พลาดรถครอบครัวสวยๆ ที่น้ำหนึ่งนำมาแนะนำให้ทุกทุกท่านได้รับชมกันค่ะ คลิปนี้ค่ะน้ำหนึ่งจะพามารับชมค่ะกับ TOYOTA FORTUNER นะ ตัวนี้เป็นตัว สองจุดสี่ วี ขับเคลื่อนสองล้อปี สองพันสิบเก้า เลขไมล์ค่ะอยู่ที่ หนึ่งแสนสามหมื่นแปดพัน โลนะคะ การันตีสภาพเดิมอีกเช่นเคย ตัวนี้เป็นรถปลดระวางจากหน่วยงาน และคันนี้คือรถเข้าใหม่รอการเก็บงานรอการปรับสภาพใหม่อีกแล้วพี่ค่ะ ตัวนี้คือรถเข้าใหม่ค่ะทยอยเข้ามาเรื่อยๆเลยนะใครที่สนใจนะแล้วก็อ้อมีอีกแบรนด์หนึ่งค่ะพี่ค่ะ Isuzu Mu X พี่ค่ะเข้ามาอีก ยี่สิบหก คันกำลังทยอยเข้ามาพรุ่งนี้ติดตามไว้ให้ดีๆนะคะ เดี๋ยวมันจะนำมารีวิวให้ทุกๆท่านได้รับชมกับรถครอบครัว เจ็ด ที่นั่งกันค่ะเอาละค่ะใครที่สนใจรถ TOYOTA FORTUNER กันบ้างเอ่ย Fortuner กันบ้างเอ่ยนะตัวนี้เป็นตัว สองจุดสี่ ค่ะนะคะขับเคลื่อนสองล้อได้เป็นสีบรอนซ์เงินมานะคะ เดี๋ยวมาดูด้านหน้ากันค่ะพี่ขาตัวนี้ได้เป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์ไฟ Daytime Running Light ไฟตัดหมอกคู่หน้าค่ะนะคะตัวนี้เป็นโฉมปี สองพันสิบเก้า และกระจังหน้าโครเมียมค่ะโลโก้อยู่ตรงกลางชัดเจนเลยนะคะ แล้วก็ตัวนี้นะคือรถเข้าใหม่นะยังไม่ได้เก็บงานยังไม่ได้ปรับสภาพค่ะ ใครที่สนใจรถมือสองค่ะรถทุกคันที่น้ำหนึ่งรีวิวนะคะไม่ได้มีพลิกคว่ำชนหนักจมน้ำเล่มไม่มีชำรุดสูญหายค่ะไม่มีตัดต่อตัดแต่งเปลี่ยนตัวเครื่องตัวถังใดๆทั้งสิ้นการันตีสภาพเดิมนะคะมาดูในส่วนของด้านข้างค่ะและก็มาดูแม็กก่อนดีกว่าตัวนี้นะคะจะได้เป็นสี two-tone นะคะพี่ขาแม็กหกรูโลโก้อยู่ตรงกลางชัดเจนค่ะตัวนี้ได้เป็นแม็กขอบสิบแปดนิ้วซีรีส์ยางอยู่ที่ สองหกห้าทับหกสิบ อาร์ สิบแปด นี่นี่อันดูตรงนี้ก็ได้นี่ นะความกว้างความสูงค่ะนะคะแล้วก็แม็กขอบสิบแปดนิ้วตัวนี้นะยางที่ติดมากับรถนะคะอ่าน่าจะเป็นปีสิบเก้าหรือเปล่าไม่แน่ใจนะพี่ๆค่ะเดี๋ยวตรงนี้เดี๋ยวน้ำหนึ่งเช็คให้ดูอีกทีหนึ่งด้วยนะใครที่สนใจอยากจะเข้ามาดูสภาพรถเข้ามาทดลองขับเข้ามาได้เลยคันนี้ แปดแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน นะ แปดแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน ก็จะผ่อนเริ่มต้นนะคะอยู่ที่อ่า หมื่นห้าพัน นะคะผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ หมื่นห้าพัน ค่ะกระจกมองข้างพับปรับไฟฟ้ามาพร้อมไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างนะคะคันนี้ที่เปิดด้านนอกนะคะได้เป็นโครเมียมค่ะพี่ๆค่ะกระจกเดิมรอบคันภาษีพรบเรามีการต่อให้นะแล้วก็คันนี้นะใครสนใจเป็นรถปลดระวางจากหน่วยงานอันนี้คือสภาพรถเข้าใหม่พี่ขาเดี๋ยวน้ำหนึ่งจะพาดูทีละจุดนะเท่าที่เห็นนะก็จะมีตรงบันไดข้างนิดนึงแต่ว่ารถทุกคันเรามีการเก็บงานปรับสภาพให้เราเก็บงานให้นะมาดูภายในค่ะคันนี้นะได้ถุงลมนิรภัยเจ็ดใบอะขออนุญาตปรับกล้องนิดนึง ได้ถุงลมนิรภัยเจ็ดใบได้เป็นเบาะหนังสีน้ำตาลค่ะเป็นเบาะปรับไฟฟ้านะคะเบาะปรับไฟฟ้าพวงมาลัยมีฟังก์ชันซ้ายขวาค่ะคอนโซลด้านหน้านะตัวนี้นะคะรองรับ ซี ดี นะคะแล้วก็ตัวนี้ได้เป็นเกียร์ออโต้ค่ะพี่ๆค่ะได้เป็นเกียร์ออโต้อ่านี่ค่ะ สนใจก็เข้ามาดูสภาพตัวรถได้แผงประตูได้เป็นสีน้ำตาลตรงนี้เป็นสีดำนะคะแล้วก็ได้เป็นออโต้ที่เปิดด้านในค่ะเป็นโครเมียมตัวนี้ก็มีช่องใส่แก้วน้ำค่ะพี่ๆค่ะนะประตูนะคะพวกตัวน็อตรอยเมคอัพต่างๆสภาพเดิมนะอันนี้เป็นเบาะปรับไฟฟ้าคู่หน้าเลยแล้วก็ตัวน็อตต่างๆสนใจยังไงทักหาน้ำหนึ่งได้นะพี่ๆคะมาดูสภาพตัวรถได้ Fortuner ก็ตอนนี้นะจะมีสีดำอยู่ที่ประมาณสามคันแล้วก็มีสีบรอนซ์นะเหลือ สองจุดแปด ด้วยแล้วก็ สองจุดสี่ ด้วยนะคะมาทดลองขับได้นะคะ แปดแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน ผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพัน จะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพันสามร้อย ถ้าอยากจะดาวขั้นต่ำ สองสามหมื่น ดาวได้นะคะถ้าดาวมากกว่านี้ก็จะผ่อนถูกลงค่ะพี่ๆค่ะจัดได้ทุกอาชีพขออาชีพที่ มีเอกสารชัดเจนนะคะขอเอกสารชัดเจนตรงนี้นะจะเป็นสีน้ำตาลนะคะอันนี้ที่เปิดด้านในก็เป็นโครเมียมสนใจยังไงก็สามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะคะมาดูด้านข้างค่ะพี่ๆค่ะตัวนี้ก็มีแหลกหลังคานะคะได้ดิสเบรกสี่ล้อเลยนะตัวนี้เป็นดิสเบรกสี่ล้อพี่ขานี่ให้ดูแม็กด้านหลังอันนี้คือรถเข้าใหม่ รถเข้าใหม่นะคะเดี๋ยวเราต้องมาเก็บงานให้นะคะทีละจุดเราต้องมาเก็บงานให้ค่ะพี่ๆค่ะแต่ว่าเนี้ยให้ดูว่าสภาพที่รถแรกเข้าที่เรารับเข้ามาเนี่ยสภาพแบบไหนนะสภาพแบบไหนที่เข้ามาเพชรยนต์นะคะแล้วเราก็ต้องดูแบบโครงสร้างถ้ามีเฉี่ยวชนบ้างเล็กน้อยเป็นธรรมดาของรถมือสองนะคะแต่ว่าถ้าชนหนักถึงคันด้านหน้าเราก็เปลี่ยนตัวเครื่องตัวถังมาอันนี้เราไม่เอามาแน่นอนอ่าขออนุญาตดูนิดนึงอ่ะ ตัวนี้คันนี้เป็นรถหน่วยงานไหมดูก่อน เป็นรถบริษัทเป็นรถหน่วยงาน ได้ลำดับที่หนึ่งนะคะจาก Toyota Leasing ที่ได้เป็นลำดับที่สองค่ะในเล่มนะคะ เออในเล่มน่าจะเป็นเพชรยนต์ก่อนนะถ้าถ้าพี่มาดูตอนนี้เราออกตอนนี้เราสามารถดักเล่มให้ได้ให้เป็นแบบเข้าเป็นของธนาคารเลยแต่ว่าถ้าซื้อสดก็ดักเป็นของพี่ได้นะคะถ้าตอนนี้นะถ้าใครที่ดูรีวิวน้ำหนึ่งตอนนี้นะแต่ว่าถ้าแบบว่าเอ่อพอเล่มเข้ามาแล้วเนี่ยเขาก็จะต้องไปโอนเข้าเพชรยนต์ค่ะพี่แต่จริงๆไม่มีใครใช้งานนะในเล่มเขาจะโอนเข้าเพชรยนต์นะคะอ่ะมาดูคันนี้เท่าที่เห็นนะจะมีด้านหลังนิดนึงนะคะเดี๋ยวเราเขาออกให้มีนิดนึงนะคะแต่ว่าไม่ได้ให้แบบนี้นะเราต้องมีการเก็บงานปรับสภาพให้อยู่แล้วแต่เบื้องต้นเนี่ยเราจะดูโครงสร้างหลักโครงสร้างเดิมเท่านั้นเองค่ะพี่ๆค่ะคันนี้ย้ำนะคะเป็นรถเข้าใหม่นะน้ำหนึ่งรีวิวรถเข้าใหม่รอการเก็บงานรอการปรับสภาพให้ค่ะนะการันตีสภาพเดิมใครสนใจก็สามารถเข้ามาดูสภาพตัวรถได้เข้ามาทดลองขับได้เลยนะคะนี่ค่ะให้ดูตัวน็อตตัวน็อตต่างๆนะคะ เล่มมีทุกคันค่ะพี่ๆค่ะไม่ต้องกลัวว่าเอารถของเราไปแล้วแบบว่าเอ่อไม่ปลอดภาระนะของเรานะก็สนใจยังไงก็สามารถเข้ามาดูสภาพตัวรถได้เลยค่ะพี่ๆค่ะนี่รถเจ็ดที่นั่งนะคะรถเจ็ดที่นั่งอะก้มต่ำดูสักนิดหนึ่งนะคะก้มต่ำดูสักนิดหนึ่ง สนใจยังไงก็สามารถสอบถามเพิ่มเติมได้เลยนะคะ สอบถามเพิ่มเติมได้เลย นี่ค่ะ เครดิตดีจัดยอดเต็มดันฟรีดาวได้นะคะ ดันฟรีดาวได้ มา ในส่วนของแม็กนะคะ ได้เป็นสี two-tone นะคะ แล้วก็มาดูภายใน กระเป๋าใส่เอกสารมีทั้งสองเบาะเบาะผู้โดยสารตอนหน้าแล้วก็ด้านหลังของผู้ขับขี่นะคะ แล้วก็ตัวน็อตต่างๆนะคะ ตัวน็อตต่างๆ เครดิตดีจัดยอดเต็ม สนใจยังไงก็ทักมาได้เลย พวงมาลัยนะคะ มีฟังก์ชันซ้ายขวา เดี๋ยวถ้าปรับสภาพแล้วเดี๋ยวมารีวิวให้ได้รับชมกันอีกรอบค่ะพี่คะ เดี๋ยวนำมารีวิวให้ได้รับชมกันอีกรอบนะคะ แล้วก็เบาะก็เป็นเบาะปรับไฟฟ้าเนาะได้เป็นปุ่ม push start ตัวน็อตโครงสร้างเดิมจริงๆค่ะนี่ให้ดูนะคะถุงลมนิรภัยเจ็ดใบค่ะพี่ๆค่ะคันนี้เป็นรถหน่วยงาน คือคือรถหน่วยงานเขาจะปลดระวางมา สี่ห้า ปี สี่ปีห้าปีก็จะปลดระวางจากหน่วยงานมาอ่ะนี่ค่ะ สนใจก็เข้ามาดูสภาพตัวรถได้ เดี๋ยวขออนุญาตเปิดด้านหน้านิดหนึ่ง เดี๋ยวพาไปดูห้องเครื่องด้วย เป็นเกียร์ออโต้ค่ะ นี่ มาสตาร์ทรถสักนิดหนึ่งก็ได้เหยียบเบรกกดปุ่มสตาร์ทนะคะ มี paddle shift ด้วยนะคะ ก็คือสามารถเปลี่ยนเกียร์นะคะ ที่พวงมาลัยได้ก็เล่นเป็นเกียร์แบบ paddle shift เปลี่ยนเกียร์ที่พวงมาลัยมีฟังก์ชันด้านซ้ายแล้วก็ด้านขวา เลขไมล์หนึ่งแสนสามหมื่นแปดพันสองร้อยเจ็ดสิบหกกิโลนะคะ ตรงนี้ก็เป็นหน้าจอดิจิตอลนะคะ แล้วก็ตรงนี้นะคะ มีกล้องมองหลังขณะถอยจอดนะคะ คอนโซลด้านหน้า แล้วก็ตรงนี้นะคะ กระจกมองหลังมีตัวปรับลดแสงนะคะ แล้วก็อันนี้มีที่ใส่แว่นตานะคะ แล้วก็อ่าเปิดกระจกมามีไฟนะคะอ่ะนี่สนใจยังไงก็สามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ ศูนย์ เก้า หก หนึ่ง เก้า แปด สี่ เก้า หก สาม ย้ำนะคะ คันนี้คือรถเข้าใหม่ รอการเก็บงาน รอการปรับสภาพนะคะ รอการเก็บงาน รอการปรับสภาพค่ะ เอาละค่ะ เดี๋ยวไปดูห้องเครื่องด้านหน้ากัน กระจกมองข้างพับไฟฟ้า ปรับไฟฟ้านะคะ แล้วก็ตรงนี้นะ เปิดท้ายด้านหลังนะ เป็นไฟฟ้า แล้วก็ตรงนี้นะคะเอ่อมีปุ่มนะคะ power door off นะ คือตัวล็อก อ่ะมาเดี๋ยวพาไปดูห้องเครื่องด้านหน้ากันพี่ๆค่ะ สนใจยังไงก็สามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เนี่ยคือต้องกดค้างนะ ด้านหลังถึงจะเปิดเนี่ยเห็นไหม ก็สามารถเปิดด้านหลังได้นะคะคันนี้มีปุ่มเปิดด้านหลังด้วย อ่ะเดี๋ยวปิดก่อน ไปดูห้องเครื่องด้านหน้ากัน แปดแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน เลขไมล์หนึ่งแสนสามหมื่นแปดพันโล ก็ถือว่าระยะทางเหมาะสมค่ะพี่ขาเป็นรถหน่วยงานนะคะ รถหน่วยงานระยะทางเหมาะสมเป็นรถที่ใช้งานค่ะนะคะอ่ะนี่ ปกติแล้วรถหน่วยงานเนี่ยเขาจะเข้าศูนย์เช็คระยะตลอด บางทีถ้าเข้าศูนย์เนี่ย บางทีไม่ได้เป็นอะไรอ่ะเขาจะเปลี่ยน เปลี่ยนก็คือเปลี่ยนเลยนะ ถ้าแบบเข้าศูนย์นะ ถ้าเป็นแบบมีประกันชั้นหนึ่งอย่างเงี้ย แต่เรารับประกันการันตีโครงสร้างตัวรถนะคะ ไม่มีพลิกคว่ำชนหนักจมน้ำอันนี้คือที่หนึ่ง สองค่ะ เลขตัวเครื่องตัวถังต้องตรงกันนะคะ กับในเล่ม ไม่มีการตัดต่อตัดแต่งเปลี่ยนตัวเครื่องตัวถังรถไม่ได้แบบโดนขโมยไม่ได้แบบเป็นรถโจรไม่ได้รถผิดกฎหมายค่ะนะคะ เป็นรถถูกต้องตามกฎหมายและเล่มที่สำคัญ เล่มมีครบทุกคันในเพชรยนต์นะคะ มีเล่มทุกคันไม่มีชำรุดสูญหาย ไม่มีตัดต่อตัดแต่งเปลี่ยนตัวเครื่องตัวถัง แล้วก็ไม่มีกลับสีกอไม้ไม้มาแบบไหนเราให้ไปแบบนั้นค่ะพี่ค่ะ แต่เราเน้นตรงที่สภาพตัวรถนะคะนี่ตัวน็อตต่างๆ แล้วก็แผ่นเพจค่ะ คานด้านหน้านะคะ ก่อนปล่อยเช็คในส่วนของแบตเตอรี่ดูในเรื่องของน้ำมันเครื่องอยู่แล้ว นี่ค่ะ สนใจยังไงทักมาได้เลยนะคะ แผ่นกันความร้อนใต้ฝากระโปรงยังคงสภาพเดิมสวยสติ๊กเกอร์ ข้อควรระวังอยู่ครบชัดเจนค่ะ แปดแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน ผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพันสองร้อย นะคะ เครดิตดีจัดยอดเต็มดันฟรีดาวน์ได้นะคะ เป็นรถปลดระวางจากหน่วยงานสนใจยังไงทักมาหาน้ำหนึ่งได้ค่ะ เอาละค่ะนะคะมี warranty หลังการขายให้มีบริการฉุกเฉิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงให้อยู่ต่างจังหวัดนะคะ สามารถจัดไฟแนนซ์ได้นะคะมีไฟแนนซ์วิ่งหานะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเดี๋ยวเรามี warranty หลังการขายให้บริการฉุกเฉินฟรีไปเลย หนึ่ง ปี สนใจยังไงสามารถสอบถามได้เลยค่ะ เอาละค่ะ คลิปนี้น้ำหนึ่งขอตัวลาไปก่อน จะเจอกันใหม่ได้คลิปหน้าค่ะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ